ล้างจมูกเอง เอียงหน้านิดนึงนะ เอียงหน้านิดนึง ห้ามเอาโดนนี่นะ เอียงหน้า เอียงหน้านิดนึง โอเค อ่า เก่งมาก อ่าทำอีกรอบ ดึงขึ้น ดึงขึ้นอย่างนี้ ดึงขึ้นอย่างนี้ อ่า โอเค <coughs> อ้าว ล้างจมูกเลยลูก ล้างจมูกเลย อย่าโดนตรงนี้นะ เร็ว เอียงหน้านิดนึงนะครับ สอนให้คนอื่น เด็กคนอื่นก็จะได้กล้าเนาะ โอ้ เก่งจังเลย อย่าเอาโดนตรงนี้นะ
พี่พีทเคยล้างจมูกไหม
อ่า ไออีกข้างหนึ่ง
เคยเคยล้างจมูกทำเองไหม
อ่า อีกข้างหนึ่งตอนนี้ข้างนี้นะครับ ข้างนี้นะครับ อ่า เอียง โอเค ต้องใช้มือข้างนี้สิลูก มือใช้มือข้างนี้ ใช้มือข้างนี้ทำ เออ เก่งมาก เก่งมาก อ่า โอเค อ่าทำเลยลูกทำเลย ไม่ไม่ไม่ ลูกหยิบ ลูกหยิบนี่ขึ้น ลูกหยิบหลอดล้างจมูก เอาข้างนี้นะครับ ข้างนี้ อย่าโดนตรงนี้นะครับ โดนหรือยังเมื่อกี้
ได้เลย
เอียง เก่งมากครับ อ้าว อ่า อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง อ่า ล้างเอง ข้างนี้ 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 เอียง ข้างนี้สิลูก ข้างนี้ อ้าว เอียง เอียงนิดนึง โอ้โห เก่งมากเลย ขอบคุณครับหรือยัง ขอบคุณครับ
ถึงครับ